อร่อย ชิมคำแรกก็อร่อยเลย ก็เป็นสูตรของหมอปลาเองนะ เห็น ถือสากจับครกทำเองเลยคงจะเป็นสูตรของท่านเองแหละ
เขาบอกเขาคนคิดไม่ดีเนี่ยจะร้อนเลยลุงร้อนไหมฮะ
ก็ไม่ร้อนครับไม่ร้อน เปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวานเพราะว่ากินมะนาวด้วยอร่อยครับอร่อยก็คงจะ อุทิศให้น้องชมพู่เหมือนเดิมเพราะว่าสิ่งที่เราจะพยายามทำอยู่ ต่อไปในภายภาคหน้าก็ เป็นการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ชมพู่จนกว่าชีวิตเราจะ ทำอะไรไม่ได้แล้ว ก็อร่อย
ขอบคุณเนี่ยนะฮะสำหรับหมอปลาจริงๆที่ได้ให้โอกาสเนี่ยนะฮะอ่ะ พักสักครู่ช่วงหน้าจะกลับมาเรื่องสำคัญเนี่ยนะฮะจริงๆวันนี้มันมีหลายเรื่องเลยวันนี้กรณีที่ไปวิพากษ์วิจารณ์คดีไม่ใช่คดีขอไปติดเรื่องคดีชมพู่วิพากษ์วิจารณ์เรื่องไอ้ไข่ที่คนนับถือโดนดักตีนะฮะเกือบตายอาจารย์จตุรงค์จงอาสาหลายท่านน่าจะรู้จักกันดีเนี่ยนะฮะรวมทั้งวันนี้อย่าเพิ่งหลับนะฮะเรื่องสำคัญอีกอันนะฮะเรื่องเกี่ยวกับมนต์ดำยุคนี้พ.ศ. 63คุณผู้ชมจะเชื่อไหมฮะว่ามีการฝังไอ้เรื่องมนต์ดำตามบ้านแล้วก็เชื่อว่าจะทำให้บ้านเนี่ยแตกแยกกันเนี่ยนะฮะเดี๋ยวกลับมาว่ายุคนี้ยังมีเรื่องแบบนี้และเรื่องจริงด้วยนะฮะเดี๋ยวมาฮะ
เมื่อรู้สึกว่าเย็นไป ลองนี่เลย Ricola Glacia Fresh Mint เย็นสดชื่นอย่างลงตัว ให้ลมหายใจหอมสดชื่น ชุ่มคอ ผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติจากสวิส
ริโคลา
ใหม่ Oppo Reno 4 ชัดทุกความเป็นคุณทั้งกลางวันและกลางคืน ดึงคุณให้โดดเด่นด้วย AI Color Portrait เปลี่ยนแสงเป็นฉากสวยด้วย Night Flare Portrait เวลาไหนก็ชัดที่สุดทุกความเป็นคุณ Oppo Reno 4
เลือกซีวิตดีกว่า
เลือกดีแล้วซีวิตมีวิตามินซีสูง 120 มิลลิกรัม คิดเป็น 2 เท่า พัฒนามาจากแบรนด์ของญี่ปุ่น อยู่คู่คนไทยมานาน อร่อยด้วย เบลล่าดื่มทุกวันค่ะซีวิตแบรนด์แรกและแบรนด์เดียวของเบลล่า
เพราะเลือดออกขณะแปรงฟันอาจเป็นสัญญาณของปัญหาสุขภาพเหงือกลอง Parodontax Herbal Fresh ใหม่ รสชาติดีจากสารสกัดสมุนไพร ขิงสะระแหน่และปีบาม ให้ลมหายใจหอมสดชื่น พร้อมพลังสี่เท่าจัดการคราบพลักอย่างมีประสิทธิภาพ ลองเลย Parodontax Herbal Fresh
ยามาฮ่าใจดีช่วยผ่อนดีปะล่ะ
ช่วยผ่อนสูงสุด 40,000 บาท
มีของรางวัลรวม 5,000 รางวัล
มีประกันหลังการขายอีก 5 ปี ให้ทุกท่าน
ให้คุณพร้อมสตาร์ทความสุขกับของรางวัลมูลค่ารวมกว่า 15 ล้านบาท ถึง 15 ตุลาคมนี้
ผมเริ่มต้นวันดีๆในทุกเช้า ดื่มแบรนด์ทุกเช้ารสใหม่รสช็อกโกแลตใหม่แบรนด์ซุปไก่สกัดสูตรช็อกโกแลตเติมสิ่งดีๆเต็มรสช็อกโกแลตลองยัง
พิเศษ 2 ขวด 89 บาทที่ 7-Eleven ถึง 19 สิงหาคมนี้
เพดานก็ใช้ของ TOA นะ เฮ้ย TOA ไม่ได้มีแค่สีทาบ้านนะ ยังมีแผ่นยิปซัมด้วย แผ่นยิปซัมต้อง TOA ยิปซัม และยังมีรุ่นกันร้อน รุ่นทนชื้นอีกด้วย
เพราะเด็กวัยนี้คือ วัยเรียนรู้ วัยลุย HiQ UHT สูตรที่คิดมาเฉพาะ มีกอสอัลซีฟอส DHA วิตามินดีและแคลเซียม ดื่มให้ไว
ซื้อแอร์แถมแอร์กับ Carrier เคียงข้าง SME คลิกรับสิทธิ์ได้ที่ carrierthailand.com ถึง 15 กันยายนนี้
มะเร็งและโรคสมองเป็นทีก็เหมือนโดนปล้น
บ้านรถ เงินสด
เดือดร้อนทั้งครอบครัว หมดตัวเพราะค่ารักษา
แต่ถ้าเงินไม่พอ
พี่โอช่วยผมด้วย
โอกับโอชิ ขอแนะนำประกัน CI Super Protect จาก Ocean Life ไทยสมุทรเป็นไม่เป็นก็ได้เงินคืน 100%
เบี้ยคงที่ 10 ปี คุ้มครองจนอายุ 90 ปี CI Super Protect คุ้มครองมะเร็งและโรคสมอง โรคร้ายที่คนทำงานกลัว จาก Ocean Life ไทยสมุทร
รักคือพลังของชีวิต
วันนี้บ้านมีอะไรมากกว่าที่คิด มีพรสวรรค์ที่เพิ่งค้นพบ มีตัวเล็กที่เพิ่งรู้ว่าไม่เด็กแล้ว มีเรื่องหยอกกันจนสีปึก มีช่วงเวลาพิเศษให้กันได้มากขึ้น เพราะบ้านเป็นได้มากกว่าที่เคย ใหม่โค้กไม่มีน้ำตาลกลิ่นออเรนจ์
กลับละต้องไปย้อมผมที่ร้านอีกทำเองที่บ้านก็ได้ ด้วย OK Herbal แค่ 15 นาทีเอง ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
ขอไส้กรอกคัพเค้กใส่วิปครีมได้ไหมคะ
เด็กก็เลือกอะไรแบบเด็กๆ แม่อย่างเราถึงต้องเลือกโภชนาการที่ใช่
นม UHT แบรนด์เดียวที่ชมมั่นใจ Enfagrow A+ Superior ด้วยสูตรเฉพาะที่มี MFGM DHA 25 มิลลิกรัม
Enfagrow A+ Superior
ดีต่อใจถ้ามีแต่ความปลอดภัย
จากมือเราถึงมือคุณคือความห่วงใยที่ปลอดภัยได้มาตรฐาน ก๊าซหมดทุกครั้ง สั่งก๊าซหุงต้มปตท
ผมขอแมนซัมรสใหม่ สดชื่นแบบกลิ่นมิ้นท์หอมกลิ่นมะนาว แมนซัมรสใหม่ DL-arginine และ zinc แมนซัมรสใหม่ ลองเลย
ครบคุ้มเพื่อบ้าน งานที่ระดมเฟอร์นิเจอร์และของแต่งบ้านหลากหลายในราคาลดสุดๆเฟอร์นิเจอร์โชว์ 2020 22-30 สิงหาคมนี้ ปักหมุดลดสุดๆ ที่ Challenger 3 Impact เมืองทองธานี
Carrier X Inverter พลังเย็นสูงสุดห้องกว้าง ก็เย็นทั่วให้แอร์ที่ดีที่สุดของเราเป็นที่สุดของคุณ
ดาลี่เปลี่ยนโฉมใหม่แล้วนะ มั่นใจกับดาลี่ Double Action สกัดจากมิ้นท์140 กรัม ได้มิ้นท์เข้มข้น ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย ให้ปาก double หอม หอมสลบต้องดาลี่
มีอะไรให้สดชื่นปะ
นี่ไง
ต้องงี้ดิ ไหวเหรอ บูไหม
อยากสดชื่น ดื่มบลู น้ำผสมวิตามินกลิ่นผลไม้ ความสดชื่นใหม่กับบลู
รับลมสบายแบบนี้เหมือนใส่ MamyPoko
ที่มีรูให้ลมผ่าน ระบายความอับชื้น 360 องศา แห้ง ไม่พับผิวก็สบาย MamyPoko ทุกสัมผัสคือรักอ่อนโยน Premium Extra Dry ใหม่
จัดไป 3D
เพื่อลูก
จัดมาโดนใจเต็มเต็มดูเม็กซ์ดูโกล 3D
แนะนำใหม่สูตรผสมใยอาหาร 3 ชนิด
ที่สุดบนเส้นทางที่แตกต่าง Mitsubishi Pajero Sport Elite Edition พบกันที่โชว์รูมทั่วประเทศ
แค่มีมอคโคน่า
ก็ทำให้คุณดื่มด่ำกับช่วงเวลาแห่งความสุขได้ ความสุขในทุกช่วงเวลา เริ่มที่ความหอมอร่อย จากอโรมาล็อกเฉพาะในมอคโคนา
อ้ำท้ายคุณลอง
สนับสนุนโดย ปวดเมื่อยหลังไหล่ น้ำมันยาตรามาวิน มาวิน มาวิน อาลิเซีย 5,000 ของขาวละออ สกัดจากกระเทียมสดของไทยที่ให้สารอาลิซิน เลือกคุณภาพเลือกขาวละออ น้ำมันเครื่องเอเนออส น้ำมันเครื่องจากญี่ปุ่น
คุณผู้ชมครับกลับมานี่นะฮะ นี่คือคศอะไรนะ
คศ 2020
2020 พศ 2563 คุณผู้ชมครับ มีเหตุการณ์อันหนึ่งเนี่ยนะฮะเอาอย่างนี้เราดูไว้ก็มันมีแบบนี้จริงๆด้วย คือประเด็นคือมีครอบครัวหนึ่งเขาเป็นชาวอิสลามเนี่ยนะฮะอยู่ในยะลา และตอนแรกเราก็บอกเฮ้ยมันจริงเหรอเขาลงเรื่องราว